สวัสดีครับเพื่อนๆทุกๆคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องของ CHOKUN Channel นะครับสำหรับคลิปวิดีโอในวันนี้ผมก็จะมาสอนหาเงินจากแอปพลิเคชัน TikTok นะครับซึ่งแอปพลิเคชัน TikTok เนี่ยหลายๆคนก็น่าจะรู้จักกันอยู่แล้วนะครับผมเป็นแอปพลิเคชัน ดูคลิปวิดีโอตลกนะครับผมอ่ะซึ่งแอปพลิเคชันนี้เนี่ยเขามีแคมเปญในการหาเงินเข้าสู่ True Money Wallet นะครับผมอ่ะซึ่งตอนนี้ก็ยังสามารถทำได้อยู่นะครับโดยให้เรากดมาที่ฉันนะครับตรงที่ด้านล่างขวาเนาะหลังจากนั้นเนี่ยให้เรากดที่เป็นรูปเงินนะครับสีเหลืองๆตรงนี้เข้าไปนะครับอ่ามันจะมีเป็นกิจกรรมนะครับอ่า ชวนเพื่อนและรับไปเลยนะครับสูงสุดแปดสิบบาทนะครับเขาจะบอกรายละเอียดไว้นะครับ ขั้นตอนการทำนะครับผมก็คือขั้นที่หนึ่งเนี่ยแชร์ลิงก์คำเชิญของคุณนะครับขั้นที่สองเนี่ยหากเพื่อนดาวน์โหลด TikTok ผ่านลิงก์เชิญของคุณ คุณก็จะได้รับโบนัสเงินสดนะครับโดยที่โบนัสเงินสดแปดสิบบาทเนี่ย เราจะสามารถได้รับอย่างไรบ้างนะครับมันจะอธิบายไว้ดังนี้นะครับก็คือ คุณจะได้รับสิบบาทแรกนะครับเมื่อเพื่อนของคุณเข้าสู่ระบบ แล้วก็กรอกรหัสเชิญของคุณนะครับอ่าหลังจากนั้นเนี่ยถ้าเพื่อนของคุณนะครับใช้ TikTok วันละสิบนาทีนะครับผมรวมเป็นระยะเวลาสามวันเจ็ดวันแล้วก็สิบสี่วันนะครับ คุณก็จะได้รับเงินเพิ่มสิบแปดบาทยี่สิบสองบาทแล้วก็สามสิบบาทนะครับ รวมทั้งหมดเนี่ยต่อหนึ่งคนนะครับก็จะได้แปดสิบบาทนั่นเองเนาะ อ่าสำหรับ แอปนี้นะครับสามารถถอนได้จริงนะเดี๋ยวผมจะพามาดูตรงถอนตรงนี้นะครับ อ่าการถอนขั้นต่ำก็จะอยู่ที่สิบห้าบาทเองนะครับค่อนข้างที่จะถูกมากๆเลย อ่าจะสังเกตเห็นคำว่ารายได้ย้อนหลังนะครับก็คือเป็นรายได้ที่ผมเคยทำมาแล้วนะครับจากแอปนี้อ่า ทั้งหมดสองร้อยสี่สิบสี่บาทนะครับ ถอนได้จริงนะครับถอนไวด้วยนะครับไม่เกินสิบห้านาทีนะครับผมเงินเข้าแล้วนะครับอ่า ตรงนี้ก็จะเป็นนี่นะครับเป็นประวัติการถอนเนาะผมก็เคยถอนไปเมื่อนานแล้วนะครับเคยทำคลิปไปนานแล้วนี่นะครับเป็นประวัติการถอนนะครับผมสามารถถอนได้จริงนะครับ สำหรับเพื่อนๆคนไหนที่สนใจนะครับอยาก หาเงินจากแอปพลิเคชัน TikTok ก็สามารถลองดาวน์โหลดไปเล่นกันดูได้นะครับโดยให้เราเนี่ย นำรหัสเชิญของเรานะครับตรงนี้เนี่ย ไปแนะนำเพื่อนๆนะครับเพื่อนๆทุกคนก็จะได้รับเงิน อ่าเขาก็จะส่งเงินมาให้นะครับ แต่เพื่อนของเราเนี่ยจะต้องดู TikTok วันละสิบนาทีขึ้นไปนะครับเราถึงจะได้เนาะก็เนี่ยนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับเลื่อนดู TikTok ไปเรื่อยๆนะครับวันละสิบนาทีนะครับ เราก็จะสามารถได้รับเงินเข้าสู่ True Money Wallet แล้วนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็จะมารีวิวแค่สั้นๆนะครับสำหรับแอปพลิเคชันนี้เนาะสำหรับใครที่สนใจนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์สมัครไว้ให้ด้านล่างนะครับโอเคก็สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ